ตอนที่ 99 การจากลา สุดท้ายหานลี่เดินเข้าไปในหมู่บ้านทีละก้าวก้าว ทันทีที่ก้าวถึงทางเข้าเขาได้ยินเสียงดนตรีครื้นเครงอีกทั้งยังเดินไปตามทางเล็กๆซึ่งมุ่งสู่กลางหมู่บ้านชาวบ้านสักคนก็ไม่เห็น ในใจหานลี่ตื่นเต้นสถานการณ์และเสียงดนตรีเช่นนี้ตอนเด็กเขาคุ้นเคยเป็นที่สุดแสดงว่าต้องมีครอบครัวหนึ่งจัดงานแต่งงานขึ้นคนในหมู่บ้านถึงไปร่วมแสดงความยินดีหรือร่วมครื้นเครง หานลี่ตื่นตัวค่อยๆตั้งสติและเขาพบว่าทุกคนในหมู่บ้านล้วนไปรวมตัวกันในที่แห่งหนึ่งตามที่คาดไว้เพียงแค่สถานที่ที่พวกเขารวมตัวนั้นหานลี่รู้สึกคุ้นตาเป็นอย่างดีนี่ไม่ใช่ที่ที่ครอบครัวเขาอยู่หรอกหรือ หานลี่ตกใจยกใหญ่ หรือว่าจะเป็น หานลี่เหมือนคาดเดาบางอย่างได้ลางๆ เขาเร่งฝีเท้าเร็วขึ้นเร่งรีบอ้อมผ่านบ้านหลายหลังเลี้ยวโค้งไปมาอยู่หลายครั้งและจู่ๆเกิดแสงสว่างขึ้นตรงหน้า เขามองเห็นชาวบ้านนับร้อยล้อมรอบด้านหน้าบ้านดินแห่งหนึ่ง ภายในบริเวณมีบ้านหลังคากระเบื้องหลายหลังที่ดีกว่าบ้านละแวกใกล้เคียงมากโขด้านหน้าประตูใหญ่และประตูบ้านทั้งสองข้างล้วนแปะคำว่า มงคลตัวใหญ่และด้านหน้าประตูใหญ่ยังมีคณะดนตรีเล็กๆกำลังบรรเลงดนตรีอย่างคึกคัก ส่วนชาวบ้านเหล่านี้บ้างยืนบ้างนั่งยองบางคนถึงขนาดนั่งลงบนพื้นอย่างไม่ใส่ใจพวกเขาแยกกันเป็นหลายกลุ่มบ้างกระซิบกระซาบบ้างกำลังถกเถียงอะไรสักอย่างและยังมีบางคนใช้สายตาอิจฉามองเข้าไปด้านในไม่วางตา ข้างๆชาวบ้านมีเด็กเล็กมากมายพวกเขากำลังรายล้อมผู้ใหญ่และวิ่งเล่นซุกซน เมื่อเห็นเหตุการณ์คุ้นเคยตรงหน้าเขาใจลอยไปชั่วขณะเหมือนช่วงเวลานี้เขาได้หวนกลับไปยังเมื่อก่อนกลับกลายเป็นเด็กน้อยกำลังวิ่งเล่นอยู่กับพวกเขา ดูสิ แม่นางสี่ตระกูลหานช่างวาสนาดีเสียจริงได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวเป็นถึงซิ่วไฉบัณฑิตระดับต้นในการสอบเข้าราชการ ในเมืองต้องเป็นผู้มีวิชาความรู้มากเลยนะนั่น นะสิและยังได้เป็นถึงภรรยาเอกเพียงชั่วครู่ก็มีฐานะเป็นฮูหยินซิ่วไฉไปเสียแล้ว ได้ข่าวว่าทรัพย์สินที่ตระกูลหานนำติดตัวไปมากมายเสียจนน่าตกใจมีเงินก้อนหลายสิบตำลึงเชียวนะ ร่ำรวยเสียจริง เสียงนินทาจอแจของหญิงสาวในหมู่บ้านทำให้หานลี่ตื่นจากภวังค์ แม่นางสี่นั่นไม่ใช่น้องเล็กหรอกหรือ หรือว่าจะเป็นวันออกเรือนของน้องเล็กจริงๆความรู้สึกที่หานลี่เองบอกไม่ถูกพรั่งพรูออกมาและยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างนั้น ก็ไม่รู้ว่าทำไมหานลี่จึงเดินไปหลบด้านหลังต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆและจับตาดูประตูใหญ่ไม่วางตา ทันใดนั้นมีเสียงตะโกนดังมาจากที่ไกลๆว่าเกี้ยวเจ้าสาวมาแล้วเจ้าบ่าวมารับเจ้าสาวแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้พวกชาวบ้านเคลื่อนตัวกันวุ่นวาย และจู่ๆระงมไปด้วยเสียงผู้คน เจ้าสาวออกมาแล้ว ภรรยาออกมาแล้ว รีบไปดูสิ เด็กน้อยยังคงร้องเรียกไม่หยุดหานลี่รู้สึกตื่นเต้นมองไปทางประตูใหญ่ด้วยสายตาร้อนรน แอดประตูไม้ถูกเปิดออกมีชายหญิงราว10 กว่าคนเดินออกมาจากด้านในพวกเขากำลังห้อมล้อมหญิงสาวที่สวมชุดแต่งงานสีแดงนางหนึ่ง หญิงสาวนางนี้มีคางแหลมหน้าตางดงามหมดจดอายุราวๆ16-17 ใบหน้าของนางดูเขินอายเวลานี้ หานลี่เบิกตากว้างมองดูหน้าตาหญิงสาวนางนี้อย่างละเอียด เขาต้องการมองหาภาพของน้องเล็กในความทรงจำนอกจากบริเวณคิ้วกับตาของนางที่เขาคุ้นเคยบริเวณอื่นไม่ทำให้หานลี่หาความคล้ายคลึงกับน้องเล็กในความทรงจำได้เลย โธ่ หญิงสาวยิ่งเติบใหญ่ยิ่งงดงามคำพูดนี้ช่างสมเหตุสมผลเสียจริง หานลี่ฝืนยิ้มเล็กน้อยจากนั้นเริ่มกวาดสายตามองคนรอบข้างนาง คนอ้วนคนนี้คืออาสามแค่แวบเดียวก็ดูออกยังอ้วนเหมือนเมื่อก่อนไม่มีผิด คนสูงใหญ่ผิวคล้ำคนนี้คือพี่ใหญ่หานเถี่ยผู้หญิงที่ยืนติดกันกับเขาน่าจะเป็นพี่สะใภ้ หานลี่เรียงชื่อตามลำดับและปากก็พึมพำไปด้วยราวกับว่าการกระทำเช่นนี้ทำให้เขาผ่อนคลายลงได้ ครั้นสายตาของเขาไปหยุดอยู่บนร่างชายหญิงแก่ชราผมหงอกขาวโพลนสองคนหานลี่สงบเงียบลง เขายืนอยู่ด้านหลังต้นไม้นิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนสีหน้าดูสลับซับซ้อนเป็นที่สุด ทั้งดีใจหวาดกลัวและยังงุนงงเล็กน้อย ความแก่ชราของบิดามารดาห่างไกลจากที่เขาคิดไว้มากเขาจำได้ว่าเมื่อครั้งตัวเองขึ้นเขาผมของมารดายังเป็นสีดำขลับทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นสีขาวโพลนส่วนหลังที่เคยตรงดิ่งของบิดาตอนนี้กลับโค้งลงมา หานลี่เงียบกริบสมองงุนงงไปหมดราวกับแป้งเปียกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเขาไม่เคยรับรู้มาก่อน รอจนกระทั่งเขาได้สติน้องเล็กก็นั่งอยู่บนเกี้ยวที่ปกคลุมด้วยผ้าแพรสีแดงไกลออกไปด้านข้างของเกี้ยวตามติดด้วยบัณฑิตขี่ม้าสีอัมพร หานลี่เพ่งมองไปยังเกี้ยวที่ห่างออกไปและหันกลับมามองผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองอีกครั้งจากนั้นหลับตาทั้งสองข้างลง หลังจากจดจำใบหน้าของบิดามารดาและญาติสนิทสองสามคนไว้ส่วนลึกของจิตใจแล้วหานลี่หมุนตัวกลับจู่ๆใบหน้าปรากฏความหนักแน่นเขาก้าวเท้ายาวเดินออกไปยังทางเข้าหมู่บ้าน หานลี่รู้ว่าเมื่อเขาก้าวออกจากหมู่บ้านอีกครั้งความสัมพันธ์ของเขาและคนเหล่านี้ชาตินี้คงสิ้นสุดเพียงเท่านี้ เขาเข้าใจดีว่าตั้งแต่ได้ฝึกฝนวิชาสันไร้สิ้นสุดและรับรู้ถึงความมีตัวตนของผู้บำเพ็ญเพียรเส้นทางที่เขาเดินจะแตกต่างจากคนธรรมดาอย่างสิ้นเชิง ไม่ว่าต่อไปจะทุกข์หรือสุขดีหรือร้ายเขาไม่มีวันเสียใจกับทางเลือกนี้ของตัวเอง
ติดตามต่อได้ที่ToonVerse ขอบคุณครับ
ไปอ่านการ์ตูนและนิยายสนุกๆกันได้เลย เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ท้ายคลิปเท่านั้น